อ้าว ได้ Rollei สามห้า มาหนึ่งตัวนะครับ สำรวจคร่าวๆ body สวยงามดีนะ เลนส์ก็ดูใสดี มีรอยบุบตรงนี้หนึ่งหนึ่งรอยนะครับ โดนอะไรไม่รู้จิกลงไปกลมๆเลยอืมผิวพรรณก็ดูดีนะครับ เช็คแล้ว speed shutter ทำงานทุก speed รูรับแสงปรับได้นะครับ โฟกัสมีคลอนคลอน แต่ก็เหมือนจะจะยังขยับอยู่นะครับ ตัวเลนส์ล็อกได้นะครับ ชัตเตอร์ลั่นนะ แต่ว่าเลื่อนฟิล์มมีอาการรูดนะครับ ไปนู่นละนะครับ มีอาการรูดอ่ะเบื้องต้น อ๋อ มีนับฟิล์มไม่เดินนะครับ ไม่เดินไม่ reset มีมีตรงนี้อีกนิดหนึ่งอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวลองรื้อกันดู